สวัสดีวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จริงๆแล้วว่าจะออกไปเดินข้างนอกนะคะ แต่พอดูนาฬิกาแล้ว อ้าว เรายังไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญในวันนี้ในปีนี้เลย สิ่งที่ครูพูดถึงนั่นก็คือการหมุนเข็มนาฬิกานะคะ หมุนเข็มนาฬิกาเพื่อว่าอะไร เพื่อเราจะปรับเวลาในประเทศนอร์เวย์หรือว่าโซนยุโรปนี้เข้าสู่เวลาช่วงของหน้าร้อนฤดูร้อนนะคะ วันนี้เราจะต้องปรับนาฬิกานะคะ มาดูว่าเราทำไมจะต้องปรับนาฬิกา เอ่อ ตรงนี้นะคะคำว่าปรับนาฬิกาหรือว่าหมุนเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษา norsk ว่า Å stille klokke Å stille klokke Å stille ก็คือการปรับการหมุนการตั้งนะคะ klokke ก็คือนาฬิกา การปรับเข็มนาฬิกาหรือว่าการหมุนการปรับนาฬิกานะคะ มันจะมีอยู่สองครั้งต่อปีในโซนยุโรปนะคะ ในโซนยุโรปไม่เฉพาะประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศอื่นก็เป็นเหมือนกัน ในช่วงเดือนมีนานะคะ ช่วงแรกคือช่วงเดือนมีนาก็คือวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม ก็เราก็จะปรับเข็มเวลาเข้าสู่เวลาของ summer summer ก็คือหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า sommertid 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 ก็คือช่วงเวลาของหน้าร้อน ทำไมจะต้องปรับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเดือนนี้นะคะแสงสว่างก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แสงสว่างมากขึ้น เขาก็เลยจะต้องปรับนาฬิกาให้มันเดินเดินเร็วขึ้นนะคะ งงไหมคะ ก็แปลว่าตอนนี้นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ เวลาเมืองไทยกับเวลาเมืองนอร์เวย์ต่างกัน หก ชั่วโมงนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนา เราจะปรับนาฬิกาให้เร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สมมติว่าตอนนี้ครูนั่งอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา เก้าโมงเช้าของวันปกตินะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม แต่วันเนี้ยตอนเย็นนะคะ วันนี้ตอนกลางคืนนี่แหละ วันที่ ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครูจะต้องปรับนาฬิกานะคะ หรือว่าวันนี้ถ้าใครดูในโทรศัพท์มือถือมันก็จะปรับไปแล้วนะคะ ก็จะให้มันหมุนเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อวานเป็นเก้าโมง วันนี้ปรับเป็นสิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า โอเคไหมคะ เมื่อวานเป็นเวลาของอ่าช่วงฤดูหนาว หก ต่างกับเมืองไทย หก ชั่วโมง คือเมื่อวานเนี้ยตอนนี้ เก้าโมงเช้า แต่วันนี้วันอาทิตย์เราปรับนาฬิกาเป็น สิบโมงเช้า ก็เวลาเพิ่มเร็วเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อีก หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือช่วงเวลา sommertid ก็ช่วงเวลาซัมเมอร์ ตอนนี้เมืองนอร์เวย์ก็จะห่างกันกับเมืองไทยแค่ ห้า ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนะคะ เริ่มจากวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วการปรับเข็มนาฬิกาหรือว่า Å stille klokka อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงเวลาเข้าสู่ฤดูหนาว ก็คือประมาณไม่ไม่ประมาณนะคะ คือเดือนตุลาคม วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคม เขาเรียกว่า wintertid wintertid ก็คือช่วงเวลาหน้าหนาว ช่วงเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมืดค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีแสงสว่าง ฉะนั้นเขาก็จะหมุนนาฬิกากลับมาให้มันเป็นให้ให้มันเป็น เก้าโมงเหมือนเดิมนะคะ Wintertid ก็คือคิดง่ายๆ ต่างจากบ้านเราต่างจากเมืองไทย หก ชั่วโมงนะคะ หก ชั่วโมง แล้วช่วงเดือนตุลาครูก็จะมาทำคลิปใหม่อีกนะคะ ตอนนั้นก็จะมันหนาวมันมืดมากก็เลยต้องให้เวลามันเพิ่มนานขึ้น ก็จะเป็นเวลา หก ชั่วโมงต่างกับเมืองไทยนะคะ แต่ให้จำไว้ง่ายๆว่าวันนี้เราจะปรับนาฬิกาให้หมุนเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญก็คือพรุ่งนี้ถ้าหากใครจะไปโรงเรียนจะไปทำงาน อย่าลืมนะคะ ต้องปรับนาฬิกาก่อนนะคะ ต้องปรับคืนนี้ต้องปรับวันนี้ เพราะว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้อาจจะสายไป หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็บางทีก็จะเกิดขึ้นกับเด็กๆที่ไปโรงเรียนหรือว่าคนที่มาใหม่นะคะ อาจจะไปสายโรงเรียนไปสาย หนึ่ง ชั่วโมง ก็ถือว่าไปสายนะคะ เพราะฉะนั้นรีบปรับไว้ตั้งแต่ตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ ถ้าใครใช้นาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์เขาก็จะปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาอย่างเช่นนาฬิกาบนเตาอบ บนเตาไมโครเวฟหรือว่านาฬิกาที่เป็นเข็มอย่างเงี้ยนะคะ แขวนผนังเนี่ยเราก็ต้องปรับให้เขานะคะ ให้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง ให้เดินเร็วกว่าปกติ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคนที่เพิ่งมาอยู่ในนอร์เวย์แล้วก็บางคนก็จะได้ทบทวนด้วยนะคะ โอ้วันนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนเข็มหรือว่าต้องปรับเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่เผื่อว่าจะหลงลืมลืมตั้งนาฬิกา เผื่อว่าจะได้ไม่ไปโรงเรียนหรือว่าไม่ไปทำงานพรุ่งนี้สายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนขอให้มีความสุขกับทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ